สวัสดีค่ะวันนี้ป้าหนึ่งมาชวนทำหอยทอดแป้งกรอบกรอบ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตัวน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ ตัวน้ำจิ้มเราจะใช้ซอสพริก 280 กรัม หรือว่า 1 ถ้วยตวงใช้ซอสพริกยี่ห้ออะไรก็ได้ คลิปนี้ป้าใช้ของไฮคิวค่ะ ถัดมาค่ะน้ำจิ้มไก่ 80 กรัม หรือเศษ1/4ถ้วยตวงใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้หรือทำเองก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบหวานมากนะคะเติมน้ำจิ้มไก่แค่ครึ่งเดียวก่อนแล้วชิมดูนะถ้ามันยังไม่หวานหวานไม่พอค่อยเติมเพิ่มได้ค่ะ ถัดมาน้ำเดือด 120 ml ค่ะใช้น้ำเย็นมาผสมได้ไหมป้าจริงๆมันก็ได้แต่ว่าที่ให้ใช้น้ำเดือดเพราะว่าอยากให้ใช้น้ำที่ผ่านการต้มมาแล้วอะค่ะ เพื่อความสะอาดละเนาะ คนให้เข้ากันเป็นอันเสร็จพิธีค่ะพักไว้ก่อนไปเตรียมตัวแป้งหอยทอดกันค่ะ ตัวแป้งหอยทอดเราจะใช้แป้งข้าวเจ้า 130 กรัม หรือว่า 1 ถ้วยตวง แป้งข้าวเจ้าจะช่วยเพิ่มความแข็งกรอบให้กับตัวแป้งหอยทอดนะคะควรที่จะต้องใช้นะถัดมาแป้งสาลีอเนกประสงค์ 100 กรัม หรือว่าเศษ2/3ถ้วยตวง ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะคลิปนี้ป้าใช้ตราดาวฟ้าผงปรุงรสรสหมูหรือรสไก่ตามชอบค่ะจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะจะเป็นคนอร์เป็นรสดีเป็นอะไรก็ใช้ได้เลยค่ะไม่มีปัญหา ไม่มีผงปรุงรสหรือไม่ชอบจะไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่แนะนำให้ปรุงรสเพิ่มด้วยเกลือและพริกไทยเอาเองค่ะ ถัดมาน้ำส้มสายชู 2 ช้อนชาถ้าไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะที่ใส่ลงไปเนี่ยเพราะป้ามโนเอาเองนะคะว่ามันช่วยให้แป้งหลังจากทอดแล้วกรอบได้นานขึ้นค่ะไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันนะคะใช้ความรู้สึกตัวเองล้วนๆ ตัวสุดท้ายค่ะน้ำเย็นจัดๆ 450 ml เอาแบบเย็นๆมาเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน จะได้เป็นส่วนผสมเหลวๆแบบนี้นะคะเสร็จแล้วทำการพักแป้งไว้เป็นเวลาอย่างน้อย 30 นาทีก่อนนำไปใช้งานถ้ารีบจริงๆจะใช้เลยก็ได้ค่ะ การพักแป้งตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเลยนะคะแล้วหาอะไรคลุมแป้งไว้ด้วยค่ะ ก่อนใช้งานทุกครั้งคนแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะเพราะว่ามันมักจะมีแป้งบางส่วนตกตะกอนอยู่ที่ด้านล่าง ในการทอดค่ะตักแป้งขึ้นมาประมาณเกือบๆเต็มกระบวยแบบนี้ค่ะ ป้าทำชิ้นจะไม่ใหญ่มากนะคะใครอยากทำชิ้นใหญ่กว่านี้เพิ่มปริมาณแป้งเองได้เลยค่ะใส่หอยแมลงภู่ที่แกะเปลือกออกแล้วลงไปตามชอบเลยค่ะอย่าลืมแกะเปลือกล้างให้สะอาดก่อนใช้งานนะคะ หอยแมลงภู่วันนี้ป้าซื้อแบบที่เขาแกะเรียบร้อยมาแล้วนะคะถุงนึงเนี่ยราคา 90 บาทน้ำหนักครึ่งกิโลค่ะมีขายตามตลาดสดนะคะลองไปหาซื้อดูหรือจะเอามาต้มมาแกะเปลือกเองก็ได้ อยากใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เลยนะคะ แล้วตามด้วยต้นหอมซอยตามชอบค่ะ ไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ไม่ว่ากัน นำน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อนค่ะ ป้าใช้น้ำมันปาล์มธรรมดานะคะในการทอด น้ำมันต้องร้อนก่อนลงแป้งนะคะ ขอย้ำเลย นำแป้งที่ตักใส่กระบวยเตรียมไว้แล้วเทลงไปค่ะ ในกระทะที่เห็นอยู่นี้ป้าใช้หอยแมลงภู่ 15 กรัมนะคะ ใครอยากใส่เยอะกว่านี้ใส่ได้เลยค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไป 1 ฟองค่ะ จริงๆไข่ที่เอามาใช้เนี่ยไม่ต้องใช้ฟองใหญ่ก็ได้นะคะ ใช้แบบเบอร์ 3 เบอร์ 4 ก็ได้ ตีไข่ให้แตกค่ะ แล้วก็เกลี่ยๆให้ทั่วแป้ง บางคนอาจจะใส่หอยลงไปในแป้งเลยนะคะ แล้วคนให้เข้ากันจากนั้นค่อยตักมาใส่ทอดก็ได้นะ หรือจะใส่หอยทีละกระบวยแบบป้าก็ได้ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะจ๊ะ ใจเย็นๆค่อยๆทอดไปนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอด ใช้น้ำมันเยอะหน่อยก็ดีค่ะ แป้งจะได้กรอบๆ บางทีน้ำมันน้อยเกินไปมันก็อาจจะไม่กรอบนะจ๊ะ พลิกกลับด้านแล้วทอดจนกระทั่งสุกกรอบตามต้องการทั้งสองด้าน เขี่ยหอยทอดไปที่มุมหนึ่งของกระทะค่ะ เพื่อผัดถั่วงอก แต่กระทะป้าเล็กไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอตักหอยทอดขึ้นก่อนนะ แล้วค่อยผัดถั่วงอกค่ะ นำถั่วงอกใส่ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือหรือว่าซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรสก็ได้ค่ะ แล้วผัด ปรุงรสแค่นิดหน่อยก็พอค่ะ ให้เค็มนิดๆพอ ผัดพอสุกแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ โรยต้นหอม ผักชี แล้วก็พริกไทยตามชอบเลยค่ะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มที่เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครจะทำแบบกล่องเล็กๆขายเด็กๆนะคะ ก็ลองทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตักแป้งใส่ลงไปเหมือนเดิมเลยนะ ใส่ไข่เหมือนเดิม เกลี่ยไข่ให้กระจายตัวให้ทั่ว ทอดแล้วพลิกกลับด้าน ใช้ตะหลิวตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ตะหลิวใช้แบบที่เป็นโลหะก็ดีค่ะ ถ้ากลัวมันละลายนะ ตะหลิวที่ป้าใช้มันเป็นแบบซิลิโคนนะคะ หลายคนอาจจะกังวลในเรื่องของที่ว่า เอ๊ะ แล้วมันจะละลายไหมอะไรไหม ดังนั้นแนะนำว่าใช้เป็นตะหลิวโลหะนะคะ เพื่อความปลอดภัย ทอดจนสุกกรอบตามต้องการ เขี่ยหอยทอดไปที่มุมหนึ่งของกระทะ ใส่ถั่วงอกลงไป ปรุงรสตามชอบ ผัดให้พอสุก ตักแบ่งใส่กล่องตามต้องการเลยค่ะ กล่องในคลิปนี้ป้าใช้เบอร์ TL103 ขนาดกล่องไม่รู้นะคะ รู้แต่เบอร์ขออภัยค่ะ หอยทอด1กระทะ ป้าแบ่งใส่กล่องเบอร์นี้ได้ทั้งหมด3กล่อง น้อยไปไม่อิ่มไม่ชอบก็ปรับเปลี่ยนได้เองเลยค่ะ แล้วก็คำนวณต้นทุนใหม่เองอีกทีนะจ๊ะ หอยทอดบางคนอาจจะเอ๊ะมันร้อนๆนะป้าใส่กล่องพลาสติกอันนี้จะละลายหรือเปล่า ก็ถ้าไม่สบายใจปรับเปลี่ยนตัวภาชนะได้เองตามความเหมาะสมเลยค่ะ ถ้าจะขายอย่าลืมให้น้ำจิ้มถุงเล็กๆไปสักถุงหนึ่งแบบนี้นะคะ แป้งนะคะ ส่วนที่เป็นแป้งนะเขาก็จะกรอบแต่บริเวณไหนที่มีไข่เขาก็จะนุ่มๆ ถามว่าแป้งกรอบได้นานไหมก็ถ้าเป็นบริเวณที่เป็นแป้งอย่างเดียวอะนะคะ ป้าลองทิ้งไว้ดูประมาณ1ชั่วโมงมันก็ยังมีความกรอบหลงเหลืออยู่นะ อาจจะไม่กรอบเท่ากับตอนทอดเสร็จใหม่ๆ แต่ก็ยังพอได้อยู่ค่ะ แต่นะทำความเข้าใจก่อนนะ ความกรอบเนี่ยก็พูดยากสภาพแวดล้อมมีผลรวมถึงการทอดนะคะ ทอดมาแห้งไม่แห้งขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลค่ะว่ากรอบนานหรือเปล่าดังนั้น ทดลองด้วยตัวเองอีกทีนะจ๊ะ แต่ละคนมันคงไม่เหมือนกันหรอกเนาะ แป้งที่เหลือนะคะ ถ้ายังไม่ทอดทอดไม่หมดเก็บได้ไหมน้ำจิ้มเหลือเก็บได้ไหมเก็บได้นะคะ ตัวน้ำจิ้มกับแป้งเนี่ยป้าลองเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดามา2วันยังกินได้ปกติไม่มีปัญหาแต่ตัวแป้งหอยทอด เมื่อแช่ตู้เย็นแล้วเอาออกมานะคะ เขาจะตกตะกอนนอนก้นเป็นก้อนๆอยู่ที่ก้นภาชนะนะคะ ไม่ต้องตกใจ ตั้งทิ้งไว้ให้หายเย็นก่อนนะคะ แล้วคนคนคนให้แป้งมันละลายตัวในน้ำอะค่ะ ให้มันละลายให้เหมือนเดิมนะ แล้วก็นำไปทอดมันจะกรอบได้ตามปกติเลยค่ะ ถัดมาค่ะมาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันบ้าง ต้นทุนวัตถุดิบแป้งหอยทอด1สูตรนะคะ แป้งข้าวเจ้า 4บาท68สตางค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2บาท70สตางค์ น้ำส้มสายชู 1 บาท น้ำเย็น 1 บาท ผงปรุงรสนี่ตีไป1บาท50สตางค์นะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะที่ใส่ลงไปในแป้งก่อนทอดตีไป 10 บาทเลยนะ ตีเวอร์ไปเลยนะคะ จริงๆไม่น่าถึง รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตรสำหรับแป้งหอยทอดค่ะจะอยู่ที่ 20บาท88สตางค์ แป้ง 1 สูตรถ้าตักกระบวยประมาณเดียวกับป้านะคะ จะตักได้ประมาณ 9 กระบวยถึง 10 กระบวยค่ะ อาจจะได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะคะ ขึ้นกับขนาดกระบวยขึ้นกับขนาดของหอยทอดที่เราทำตรงนี้เนี่ยต้องไปคิดและคำนวณกันเองอีกทีนะคะ ว่าตัวเองทำได้กี่กระบวยนะสมมุติตักแบ่งได้ 9 กระบวย หรือว่า 9 แผ่นแบบในรูปนี้นะคะต้นทุนค่าแป้งจะตกอยู่ที่2บาท32สตางค์ต่อ 1 กระบวย หรือ 1 แผ่นแบบที่เห็นในรูปนะคะ เป็นแป้งเปล่าๆก่อนนะ มาดูต้นทุนต่อ 1 กระทะค่ะ 1 กระทะคือจะใช้แป้ง 1 กระบวยนะคะ แล้วก็มีหอยมีนู่นนี่นั่นนะแป้ง 1 กระบวย2บาท32สตางค์ตามที่คิดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะไข่ตีไปฟองละ3บาทนะ เพราะป้าบอกไปแล้วไม่จำเป็นต้องไข่ไก่เบอร์2นะคะ เบอร์เล็กกว่านั้นใช้ได้ค่ะ ดังนั้นต้นทุนค่าไข่มันอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะคะ น้ำมันพืชที่ใช้ทอดตีไป2บาทค่ะ หอยป้าใช้ไป 15 กรัมนะคะ อยากใส่มากกว่านี้ใส่ได้เลยค่ะ ปรับเปลี่ยนเอาเองได้ตามความพอใจเลย ตัวหอยป้าซื้อมาถุงหนึ่งเป็นเนื้อหอยล้วนๆที่เขาแกะแล้วนะคะ 500 กรัม ราคา 90 บาท ใช้ไป 15 กรัมก็2บาท70 สตางค์ ถั่วงอกค่ะ ตีไป 2 บาทนะคะ ใช้ไปประมาณ 1 กำมือค่ะ ซอสปรุงรสที่ใช้เหยาะลงบนถั่วงอกนะคะ ตีไป 25 สตางค์ ผักชีต้นหอมที่โรยด้านบนตอนที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ตีไป 50 สตางค์ พริกไทยตีไป 25 สตางค์ค่ะ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับหอยทอด 1 แผ่นนะคะ ที่เห็นในรูปนี้ยังไม่รวมน้ำจิ้มนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ 13 บาท 2 สตางค์ ต้นทุนในส่วนของวัตถุดิบตัวน้ำจิ้มบ้างค่ะ ซอสพริก 12 บาท 54 สตางค์ น้ำจิ้มไก่ป้าใช้แม่ประนอมนะคะ ต้นทุนมันจะแพงนิดนึงนะ ใช้ยี่ห้ออื่นๆได้นะคะ ต้นทุนน้ำจิ้มไก่ของป้าเนี่ยอยู่ที่8บาท62 สตางค์ค่ะ แล้วก็น้ำเดือดตีไป 1 บาท รวม 22 บาท 16 สตางค์ค่ะ ถ้าจะทำขายยังไงเนี่ยดูด้วยนะคะว่าเราตักน้ำจิ้มให้ลูกค้ามากน้อยแค่ไหนแล้วบวกต้นทุนค่าน้ำจิ้มเข้าไปด้วยค่ะ มาลองดูต้นทุนวัตถุดิบถ้าใส่กล่องแบบเล็กๆแบบนี้บ้างนะคะ กล่องเบอร์ TL 103 ตกใบละประมาณ 78 สตางค์นะคะ ราคานี้แล้วแต่นะแต่ละร้านอาจจะแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะคะ ถ้าไม่ชอบกล่องพลาสติกจะใช้กระดาษห่อจะยังไงก็ได้ค่ะ เป็นถาดกระดาษอะไรก็ได้ไปปรับเปลี่ยนเอาเองนะคะ ต้นทุนค่าหอยทอดค่ะ ถ้า 1 แผ่นตัดแบ่งเป็น 3 กล่องจะอยู่ที่4บาท34 สตางค์ รวมพวกถั่วงอกผักชีต้นหอมพริกไทยที่โรยแล้วนะคะ แต่ไม่ได้คิดค่าใบตองที่รองด้านล่างนะ เอามาเป็น prop ประกอบเฉยๆ แล้วก็ค่าน้ำจิ้มค่ะ ค่าน้ำจิ้มจริงๆจะประมาณ1บาท40 กว่าสตางค์นะคะ รวมถุงรวมยางรัดน้ำจิ้มแล้วเนี่ยตีไป1บาท70 สตางค์ต่อถุงนะ อันนี้คิดจากน้ำจิ้ม1สูตรตักแบ่งได้15ถุงค่ะ แต่มันก็ค่อนข้างเยอะนะ จริงๆจะตักเป็นสัก20ถุงอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าหอยทอดมันก็น้อยอะนะคะ ในกล่องไม่ต้องให้น้ำจิ้มเยอะก็ได้ แต่ว่าตีเยอะไปก่อนแล้วกันว่าเป็นเท่านี้ค่ะ รวมต้นทุนวัตถุดิบ1กล่องนะคะ จะอยู่ที่6บาท82 สตางค์ต่อกล่อง ก็ถ้าเป็นกล่องแบบนี้ขาย 12 บาทก็ได้กำไรอยู่ค่ะ อาจจะได้ไม่เยอะแต่ก็พอได้นะคะ จะเพิ่มปริมาณแล้วขายเป็น 15 บาท 20 บาทอะไรก็ได้ค่ะ ปรับเปลี่ยนเอาเองได้เลย แล้วต้นทุนที่คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่ได้แสดงไว้แล้วเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่าห่อค่าช้อน ค่าจีปาถานู่นนี่นั่นค่ะ ใครจะทำขายอย่าลืมบวกพวกนี้เข้าไปเองได้เลยนะคะ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ